สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Jino แล้วในวันนี้ผมจะมารีวิวผลมังกรนะครับทุกคนครับบอกได้เลยว่าผลนี้หายากมากนะครับในช่วงนี้ถ้าใครต้องการผลนี้ก็ต้องกัดฟันซื้อเลยนะครับเพราะราคามันสูงมากเลยเอาละอย่าพูดพร่ำทำเพลงมากครับเรามาดู skill ของผลมังกรกันเลยนะครับทุกคน skill ที่หนึ่ง skill Z ใช้ค่าความชำนาญหนึ่ง skill ที่สอง skill X ใช้ค่าความชำนาญหนึ่งร้อยห้าสิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้ค่าความชำนาญสองร้อยห้าสิบ skill ที่สี่ skill F ใช้ค่าความชำนาญห้าสิบ mastery ต่อจากนี้เราก็จะมาดู damage ของทุกๆ skill กันครับ เริ่มต้นโดย skill X เลยนะครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด skill ที่สอง skill X นะครับ skill นี้จะทำให้ศัตรูติดไฟแล้วก็เพิ่ม damage ไปเรื่อยๆนะครับ damage ทั้งหมดก็จะประมาณ ห้าพันสามสิบสอง ครับ skill ต่อมาคือ skill C กันนะครับทุกคนครับ damage ทั้งหมดก็จะประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วเราก็มาดู skill สุดท้ายนะครับ skill V นะครับใช้ค่าประสบการณ์ สามร้อยห้าสิบ mastery นะครับทุกคนครับ ในร่างนี้เราจะไม่สามารถใช้ skill บินได้นะครับทุกคนครับ แล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่า skill เป็นยังไงบ้าง skill ที่หนึ่ง skill Z นะครับทุกคนครับ damage สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับทุกคนครับ skill ที่สองนะครับ skill X นะครับ skill นี้จะเป็นการยิงไฟและทำให้ศัตรูติดไฟด้วยนะครับทุกคนครับ skill นี้ก็จะมี damage ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับทุกคนครับ แล้วเราก็มาดู skill สุดท้ายเลยนะครับทุกคนครับ อลังการมาก skill C นะครับ damage ก็จะประมาณ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับทุกคนครับ damage แรงมาก แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวผลมังกรนะครับทุกคนครับ แล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าบางที skill ที่ผมใช้ผมตีศัตรูบางที damage มันอาจจะไม่เหมือนกับทุกคนครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเปิดฮาคิหรือว่าไม่เปิดหรืออะไรก็ตามนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ต้องขออภัยในจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจากกันไปผมขอไปสุ่มผลก่อนครับว่าผมจะได้ผลอะไรผมอยากรู้จังเลย <laughs> เอาละมาถึงแล้วโอเค มามาสุ่มผลกันนะครับทุกคนครับ โอเคพร้อมไหมไปเลย let's go อือไม่ได้สุ่มผลขอผลหลักล้านนะครับคุณขายผลปีศาจสุดหล่อขอผลหลักล้านนะครับขอผลหลักล้านนะครับพี่นาได้ผลกันแล้วครับผมจะไม่เปิดครับเราจะลุ้นครับว่าผมจะได้ผลอะไร มาผลหลักล้านต้องมาแล้วครับทุกคนครับ ผลหลักล้าน โอ้ไม่นะว่าอยากจะได้ผลหลักล้านได้ผลหลักแสนซะงั้น <laughs> เก็บได้อีก <laughs> แล้วไปเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนครับแล้วก็ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบาย